นี่หนึ่งหลังเนาะสองหลังโอ้มีนูคขมแทนลูกสองหลังสามหลังนี่อันนี้อ,นอันนี้เป็นนูขมนี่อันนี้เป็นนูทองฝันเนาะแต่อันนี้จะเป็นอ่ลูกย่งพยายามก้อนเนาะไปพยายามตึ้มันมัดลูกไปเนาะหน้าหลังเนี่ยห้าหลังเนาะอยเดี๋ยวเดี๋ยว phun tóc nà hưng nào vậy Oi. Oi. Ôi Oi. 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 Ôi, Oi. mà Oi. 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 สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะพาลูกไปย่างเกาะไปเซลกระแตะโอเคไปย่างกระแตะพี่น้องเลยแต่ว่าลูกเพิ่งไปย่างม,มาก้อนแล้วพี่น้องบ้าพนําขึ้นไปรีวิวอ่าให้เพ่เพิงเพิ่งไปย่างก้อนแล้วซึ่งจะโตก่อเมื่อกี้แม่สีโตสีโตไปไปบนพี่น้องเลยไปนี่สลุกเ <c oughs> พิ่นลักไปย่างก้อนพี่น้องเลยกตบว่ามันไปยา่างเนาะเพิน่นโอ้ นี่หนึ่งหลังเนาะ,อะสองหลังโอ้มีน,มนู่ขมแทนลูกสองหลังสามหลังนี่อันนี้อันนี้เป็นนู่ขมนี่อันนี้เป็นนูทองฟาดเนาะแต่อันนี้เนี่ยเป็นอ่าลูกย่งพยายามก้อนเนาะไปพยายามตึ้มมันมุดลูกไปเนาะ,ะลูกตึ้มก็แล้วบอกลูกจม,จมใจไปเสือ เออย oh ัดเยเขาไปซ้อมคนหนอเอ่อเมื่อ no? กี้เนาะอ่อบ่าวผู้นำใดคนเนาะขึ้นไปรีวิวเทิ่ยงคนคนขึ้นว่าต้องเป็นว่าพ่อไปยำป้าแหละเพื่นก็เลยไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่นไปยำไปยำแล้วก็บ่าเป็นยังเนาะกระมานเราได้ซ้ำโตพี่น้องเอ้ยเนาะได้ลูก พี่น้องเอ้ยมนัมนมนันมันมันลูกพยายามก่อน,ลน,นแล้วมันมันแล้วคักมาลูกเนาะเบิ้มมันลังได้ต่อลังได้เนาะพอมีซิปลังพี่น้องเอ้ยแล้วคนพยายามมาก่อนละสามลงังมาถือไปและสามลงังฮาร์ดเมื่อคืนนีฟ้าลมฝนตกพี่น้องเอ้ย เห็นบอกพอลมเอตอ,เอ,ต,อตัวนี้ถึงแ,นะแล้วเออนอะโอ,เอ,เ,อเอาเออเอาแล้วเขาบอกนี่ทำผสมววนเมื่อวานนี่เนาะคือว่าเรียบร้อยถึงตัวน,นึง่งมันเอาไปแล้วพบนวานนะอ่ะอ่าโอ้ล่างนึงกับทึกเลยอนะ่ะค่ายลุกค่ายลุกค่กคกคกอยเดินน้ำนองขนาดนี้น้องเย้ย นี่เนาะอีพ่อไปเบิ้งนี่ก็เด้อนี่นะผสมอันนี้มันบ่อน้ำข้าเจ้ากินเนาะบ่อน้ำเพื่ว่าจะมาก้นแล้วก็เฮ็ดอ่าก้นแล้วก็กอดีๆแล้วเอาท่อพี่น้องมาใส่เนาะใส่แล้วก็ต่อเป็นท่อบีซีลงไปพุ่นเลยพี่น้องเลยเนาะเป็นท่อบีซีเลยไม้ในี่รดินมันลมบนรดินมันฮักพี่น้องเลยเนาะอ่าเดี๋ยวพามีเสถ่ามาขอเนาะพามีอ่าผู้ใหญ่ใจดีช่วยก่อนพุ่นละจะต่อไปฮอตบ่ บานเขาบ้านนู่นนั่นแหละเอาเป็นตัวอย่างเนาะโอ้บ้นบ้นนี่ลูกเอาแล้วซะเกาะบ้นได้ก็ลืมละอีพ่อก็ลืมอันนั้นเอาแล้วอันนั้นเอาแล้วโอ้หนาละหนาล้วเนาะสามลังอาซะเกาะยุ่มมันบ้นได้ป่ะอีพ่อแซ่เกาะมันขึ้นวันียุ่มมันเท่าไรวะยุ่มโซ่เลยเอาละยู่นี่เนาะบ้นนี่เนาะ บยฮะตนนน่ะบ่บ่ไหเบ่ก็สกุตนนึงก่อนเนาะหนอตนึงเงียแล้วเอ๊บ่ได้ว่าอีพ่อเราได้เส้เน้บ่นี่น่ะบ้เดือบด้บ่บนี้ลูก โอ้ยเอาลูกบอนี้อีพคลูกเอาแล้วบอกโอ้เอาลแล้วเนาะบนนี้ถือแค่พี่น้องเลยนี่บอนนี้ถือแค่แล้วลบนนี้ได้ลูกอลโอ้บนนี้กระทึกแล้วเนอะบอนี้เอาลแล้วถึกแล้วพี่น้องหนึ่งหนึ่งนี้ สองหันสามหันเนาะก็โอเคมัน,นีเริ่มเป็นลังที่เน,น่โบลันโบกอไม่เอาวะโอ้กระปอมตัวนี้แหละอันตรายเมื่อวานเนี่ยมันนิบมมือกันนนะโอเคทอใิ้ซี cái này tôi mẹ nó khoa học phần đấy, nhớ lúc đó oh bolan 2, đôi, nhớ lúc bolan nữa เออโอ้มันขิ้นเน้นี่น่ะลูกขิ้นแลยบอลันเนาะแม่ลอดออกมาหมดเลยโอ้มดสุดซื่อมัดสุดซื่อแล้วเนาะสามเป็นห้าลังเนี่ยห้าลังเนาะโอยเดี๋ยวนุเด้อ phân tốc nó như nào vậy Ô, cục nang thì nó cục nang nó ui ừ, ôi, ôi ừ. ô nước luôn nè đợi vào cua tôi ôi mà mày cẩn thận mà đẹp thì nào ơi แม่นบอกว่าแมนมานเนี่นเมื่ตัวมีแมงุ้่มแต่หน้านนไ,ไาร่แต่ Cái này với sợ nó nó kidney hắn sợ bỏ bỏ nó có sợ nó có sợ nó có sợ nó nè sợ nó có nó có nó có sợ nó có sợ Rồi Jangan lupa โอ้โบราณสัพนะโอ้หมดุตรรัพ์เด้ยเดี๋ยวเาไปเอากันเด้อเอาลูกจับนี่ให้าเล้ยอ้เนงามขนาดพี่น้องเอ้ยอืม ôi đặc ở cái tè bò đây một phân tốt của bạn này nè, phân một tốt như đây bạn nọ, tốt là mình bột nhiều này. Okay. Lúc hát được Đi สองลังนะอ้าโอวโ้แดดแดดโตลูกสายยปยามพี่น้องเลยใช่มีกูก่ี่โบมาพี่น้องเลยฝนตกเด้อพี่น้อง Okay, bột nhiều nó no. mặt phun một tốc này ok quá wow. phun tốc nó lúc chắc lắm là nắp nắp đỡ đụng rồi chết rồi สองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคเจ็ดดาวบวกฮันเป็นสามเป็นสิบพอดีพอดีสิบล่างเป็น้องทือซ้ำโตเนาะเอาคือว่ามีแต่โตลูกไส้ไปยามเนาะได้เนาะลูกเนาะเดี๋ยวโตพี่น้องเลยเอากระเพาะได้ขึ้นเช้าอยู่เนาะฮะคุณยู่คุณกินกันพี่น้องเลยเนาะเอาคือว่าคลิปนี้อ่าเบายงและเบาน้ำก็จะขออํานาจทุกท่านไปเพียงตอนนี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เบายงขอกล่าวคำว่า ສ่ບบายดีบ๊ายบายไอ้คับบ้านกน